สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ ในส่วนของสำนักวิทยาบริการนะคะอาจารย์กุลยาสุขพงไทยนะคะหัวหน้าสำนักวิทยาบริการหรือว่าห้องสมุดของมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะวันนี้อยากมาแนะนำนะคะการเรียนนะคะการค้นคว้านะคะแหล่งการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ซึ่งเป็นประโยชน์กับนักศึกษาทุกคนนะคะ ช่องทางหลักของสำนักวิทยาบริการนะคะที่สามารถเข้าถึงการสืบค้นในรูปแบบออนไลน์ได้เนี่ยมีด้วยกัน2ช่องทางหลักนะคะช่องทางแรกก็คือจากเว็บไซต์ของสำนักเองนะคะนักศึกษาสามารถดูจากลิงก์ address ตรงนี้นะคะหรือว่าสแกน QR code ได้เลยนะคะบนเว็บไซต์นะคะเราก็จะมีบริการรวบรวมแหล่งการเรียนรู้นะคะในการศึกษาค้นคว้ารูปแบบทรัพยากรสารสนเทศที่มีความหลากหลายซึ่งนักศึกษาสามารถเข้ามาใช้บริการตรงเว็บไซต์ได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะจากเพจ Facebook ของสำนักวิทยาบริการเองนะคะตรงเพจเนี่ยค่ะก็อยากจะให้นักศึกษากดติดตามนะคะเราจะประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะคะข่าวสารที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์กับนักศึกษานะคะเพื่อให้สามารถเข้าใช้งานได้แล้วก็สามารถพูดคุยนะคะ ติดต่อข้อสอบถามปัญหาต่างๆของวิทยาบริการได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยากแนะนำบริการในรูปแบบออนไลน์ที่นักศึกษาสามารถเข้าใช้ได้แล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะหลักๆให้นักศึกษาทุกคนได้ทราบนะคะบริการแรกก็คือการสืบค้นออนไลน์นะคะ สามารถสแกน QR code ตรงที่เราเตรียมตรงนี้ไว้ให้ได้เลยนะคะนักศึกษาก็จะสามารถสืบค้นบนเว็บของสำนักวิทยาบริการได้ด้วยตัวเองนะคะสามารถค้นสารสนเทศที่ตัวเองต้องการนะได้นะคะ ส่วนอีกบริการนึงอันนี้มีความสำคัญมากนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในสถานการณ์การใช้ในปัจจุบันนะคะก็คือการ ศึกษาและการค้นคว้าบนแอปพลิเคชัน eBooks นะคะเริ่มจากให้นักศึกษาเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ 2e Library จากหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ บนสมาร์ทโฟนของตัวเองนะคะจะได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะคะก็มาสแกน QR code ตรงนี้นะคะดาวน์โหลดลงสมาร์ทโฟนตัวเองหลังจากนั้นให้นักศึกษาเลือกสถาบันการศึกษาคือม.ธนบุรีนะคะ ก็จะเจอหน้าจอการล็อกอินนะคะ username กับ password เนี่ยให้นักศึกษาใช้รหัสนักศึกษา 13 หลักของตัวเองนะคะก็จะสามารถเข้าใช้งาน Electronic Books เนี่ย นะคะของตัวเองได้นะคะสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยธนบุรีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนักศึกษาสามารถค้นหนังสือที่ตัวเองต้องการจากหมวดหมู่ที่มีจากหนังสือทุกเล่มที่เรามีอยู่ในแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะสามารถยืมนะคะดาวน์โหลด มาเปิดอ่านได้ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้า สุดท้ายเลยนะคะ สามารถ capture หน้าจอได้นะคะ short note highlight นะคะลงบน หนังสือที่ตัวเองได้ทำการยืมไว้บนแอปพลิเคชันนะคะเมื่อการใช้งานเรียบร้อยแล้วก็สามารถคืนหนังสือได้ด้วยตัวเองนะคะหนังสือก็จะ ออกมาจาก shelf ของเราในแอปนะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลถ้าเราลืมคืนหนังสือบนแอปพลิเคชันนี้นะคะระบบก็จะคืนให้อัตโนมัติเลยนะคะนักศึกษาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการส่งคืนล่าช้าหรือว่า การเสียค่าปรับหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะแอปนี้ก็มีประโยชน์มากแล้วหนังสือที่มีอยู่ในแอปเนี่ยก็มีความหลากหลายทุกสาขาวิชา นะคะ แต่ถ้าณตอนนั้นนักศึกษาเข้าใช้อยู่บนคอมพิวเตอร์ PC ที่บ้านนะคะนักศึกษาก็เข้าใช้แอปพลิเคชันนี้ผ่านเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันนะคะที่สำคัญเลยก็คืออยากเน้นย้ำว่าการล็อกอินเข้าไปนะคะให้ล็อกอินโดยใช้รหัสนักศึกษาของตัวเอง 13 หลักนะคะเพื่อให้เป็นการเก็บประวัติในการเข้าใช้งาน Electronic Books ตัวนี้ไว้นะคะ ต่อมานะคะบริการ Electronic News นะคะหลักการใช้งานคล้ายๆกันกับสักครู่แต่เป็นการอ่านข่าวอิเล็กทรอนิกส์บนฐานข้อมูลข่าวนะคะนักศึกษาสามารถเข้าใช้และล็อกอินผ่าน User Password ที่เราจะเตรียมไว้ให้จากเว็บสำนักวิทยาบริการนะคะลักษณะการใช้งานก็คือจะสามารถดาวน์โหลดข่าวทุกข่าวที่เป็นข่าวปัจจุบันแล้วก็ข่าวย้อนหลังได้เป็น10 ปีเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็น ข้อมูลสารสนเทศที่มีความสำคัญต่อการเรียนการสอนในการประกอบในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอีกฐานข้อมูลหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอแนะนำไว้หลักๆเท่านี้ก่อนนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะจะอยู่บนเว็บของสำนักวิทยาบริการของเรานะคะ QR code ก็เราขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งส่วนข้อซักถามใดๆนะคะปัญหาเรื่องการใช้งานนะคะการต้องการหนังสือตัวเล่มจริงนะคะนัดรับอย่างไรให้นักศึกษาติดต่อเราผ่านทาง Inbox Messenger บนเพจ Facebook ของสำนักวิทยาบริการนะคะหรือว่าเบอร์โทรมาที่สำนักได้เลยนะคะเราก็จะพูดคุยกันในช่องทางหลักก็คือจาก Inbox Messenger ได้เลยค่ะ นะคะสุดท้ายนะคะอาจารย์ก็ขอฝากไว้ว่าในการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะแหล่งการเรียนรู้นะคะก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันเราก็อยากจะเป็นหน่วยงานนะคะสนับสนุนให้นักศึกษา ได้เข้ามาเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะคะที่เราจะเตรียมไว้ให้เพื่อให้การเรียนการสอนนะคะเกิดประสิทธิภาพที่สุดนะคะขอบคุณค่ะ